ครับ แต่ถ้าถามผมนะระหว่างที่รอสัญญาณคุณสุปันนะ
ผมอยากฟังคุณศักดิ์ชัย ครับ
ผมเนี่ยมีความหวังอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับว่า2วันของการเปิดสมัยวิสามัญเนี่ยมันน่าจะเกิด big surprise ขึ้นจากการเปิดวิสามัญครั้งนี้นะครับแต่ยังบอกไม่ได้ว่าไอ้
ครับ
big surprise มันจะเป็นยังไงนะครับและ big surprise ที่เกิดขึ้นเนี่ยผมก็คิดว่ามันจะช่วยยุติความขัดแย้งยุติความตึงเครียดที่กำลังหึ่มห้ำกันในบ้านเมืองให้คลายตัวลงไปได้แล้วก็เดินหน้าประเทศไทยต่อไปได้นะครับแล้วก็เป็น big surprise ที่อยากจะบอกว่าอาจจะบึ้มบึ้มด้วยซ้ำไปนะครับแต่ว่าณขณะนี้ยังตอบไม่ได้
อันนี้ วิเคราะห์ โทษครับอันนี้วิเคราะห์หรือมีข้อมูลมาครับ
ครับ ผมก็ได้คือปฏิดประต่
อันนี้มาจากการวิเคราะห์หรือเป็นอินไซต์มา
อ มุมมองของผู้หลักผู้ใหญ่ในแวดวงการเมืองผสมกับ นักโหราศาสตร์นะครับที่เขาก็มีการนั่งดูดวงแบบโหราศาสตร์ยูเรเนียม ตำราเดียวกับอาจารย์จรัญพิกุลเนี่ยนะฮะซึ่งตำราแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวนี้ก็มันไม่ค่อยมีคนดูแบบนี้นะครับ โหราจารย์ที่เล่าให้ฟังเนี่ยก็ค่อนข้างจะมั่นใจว่ามันน่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ผมก็เลยทึกทักเอานะครับว่ามันน่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นในการเปิดสมัยประชุมวิสามัญนี่แหละนะครับคุณสุปันมาแล้วนะครับทำไมคุณสุปันบิดไปบิดมา <laughs> ภาพคุณสุปันเนี่ยนะครับตะแคงตีลังกา
ตอนนี้ไม่เข้าที่ใช่ไหมเดี๋ยว ขออนุญาตนิด
ครับผม
ครับเปิดเมื่อกี้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่นัดหมายไว้จะเอาเข้ารายการในวันพรุ่งนี้คุยเรื่อง
ครับ ครับ
ทางออก ของความขัดแย้งเนี่ยโทรเข้ามานะท่านคงไม่ทราบว่าอะไร
อืม อืม
นะ
ครับ
ก็ในมุมผมเนี่ยถ้ามองเนี่ยผมก็ยัง นึกว่า มันแทบจะไร้ทางออกอ่ะการประชุม
อืม
สภา
ครับ
นะครับเพื่อที่จะหาทางออกประชุมสภา สมัยวิสามัญเนี่ย
อืม
ก็คือประเด็นที่ อยากจะย้ำก็คือว่าผมคิดว่าแต่ละฝั่งแต่ละฝ่ายเนี่ยก็จะอภิปรายในการที่จะเอาเหตุผลและความเชื่อของตัวเองเอาชนะค้าคานกันมากกว่า
ครับ
นี่ผมปรามาสไว้เลยนะ
เออ ครับ
ครับ
เออ
ถ้าไปสภา บรรดาผู้ทรงเกียรติในสภาจะหมั่นไส้ผมก็ไม่ว่าอะไรหรอก นะครับบรรดาสสหรือบรรดาพี่ๆน้องๆที่ทำงานการเมืองอยู่เป็นสสอยู่เป็นสวอยู่จะมองว่าสุปันมันก็เอาแต่ไอ้นั่นไอ้นี่ก็ยอมรับอยู่เพราะว่าปรากฏการณ์ที่ผ่านมามันทำให้เราเห็นว่า
ครับ อืม ครับ
สิ่งที่คุณอภิปรายในสภาเนี่ยมันเป็นเหตุเป็นผลความเชื่อของคุณมากกว่าที่จะเอาข้อมูลเหตุผลของ
อืม ครับอ่าฮะ
ชาวบ้านเข้าไปอภิปรายแม้ว่าบางครั้งจะบอกว่านี่คื
ครับ อืม
อสิ่งที่ นะนี่คือสิ่งที่ชาวบ้านต้องการเนี่ยมัน
ครับ อืม
ก็ไม่ใช่มันเป็นคำกล่าวอ้าง
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยถามว่าทางออกหรือสิ่งที่มันพอจะหาได้เนี่ยผมคิดว่า
อืม ครับ
การประชุมเนี่ยในช่วง2 วันที่จะถึง
อือฮึ
เอาไหมถกกันเลยว่าข้อทางออกของข้อเรียกร้องของ
ครับ
กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ย
ครับ
ในความไปได้เนี่ยมันจะหาทางออกได้ยังไงที่เป็นประโยชน์สมประสงค์
อืม ครับอืม
นะครับทั้งฝ่ายการเมืองที่มีพื้นที่อยู่ในโครงสร้างอำนาจรัฐอยู่ขณะนี้
อืม ครับ
นะครับแล้วก็เรื่องของ กลุ่มผู้ชุมนุมที่ต้องการที่จะ เรียกว่าให้นายกรัฐมนตรีลาออกเนี่ย
อืม
นะครับ
ครับ
ไม่ต้องไปพูดถึงว่าใคร หนุนฝ่ายไหน
เออ
เชื่อเถอะการเปิดประชุมสองวันในสมัยประชุมวิสามัญเนี่ยผมคิดว่าสสก็จะพูดกันแต่ว่าไอ้คุณไปผมเห็นคุณไปโหม่ที่ม็อบนั้นคุณไปโหม่ที่ม็อบนี้
อืมครับ
มันไม่แปลกหรอกถ้าพูดกันแบบตรงไปตรงมานะในเมื่อคุณเป็นตัวแทนของประชาชนคุณก็ต้องไปรับทราบปัญหา
อืม ใช่ ใช่ ใช่
แล้วก็ต้องสองฝั่งต้องสองฝ่ายอยู่เถอะว่าไอ้พรรคนู้นหนุนพรรคนี้พรรคนี้หนุนพรรคนู้น
อืมครับ
ดูเจตจำนงว่าสิ่งนี้เขาหนุน
อืม
เป้าหมายที่กลุ่มผู้ชุมนุม เคลื่อนไปหรือกลุ่มที่รักษาอำนาจรัฐกำลังทำอยู่เนี่ยมันชอบด้วยเหตุและผลมันผมไม่อยากจะบอกว่ามันชอบด้วยกฎหมายหรือเปล่าเพราะว่าในสถานการณ์จริงคุณก็ไม่ค่อยได้เคารพกฎหมายกันอยู่แล้วล่ะ
อืม อืม ใช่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 
มันชอบด้วยธรรม
ครับอา
มันชอบด้วยธรรมแล้วมันชอบด้วยสังคมด้วยผลของสังคมหรือเปล่าเอาสองข้อนี้ชอบด้วยธรรมหรือเปล่า
อืม ครับ ใช่ ครับ
มันชอบด้วยผลของสังคมหรือเปล่าและความขัดแย้งทางการเมืองเนี่ย
อืม
ฝ่ายกฎหมายก็บอกว่าเนี่ยผมต้องการใช้กฎหมายไง
อืมครับ
นะครับฝ่ายที่เห็นก็บอกให้คุณใช้กฎหมายแบบนี้ไม่ได้
อืม
อ้าวแล้วมันจะมีจุดยืนอะไรที่จะมาทำร่วมกันล่ะ
ครับใช่ใช่
มันจะแสวงหาทางออกได้อย่างไรล่ะเพราะฉะนั้นเรียกว่าสภานี่ก็น้ำลายแตกฟองอะ
อา อืม
หน้าดำคร่ำเครียดเอาชนะเหตุผลความเชื่อทางการเมืองของแต่ละฝ่าย
ครับ
นะครับแล้วก็ผมคิดว่าจะประท้วงกันอุตลุดละโดยเฉพาะการพยายามจะอภิปรายข้อเรียกร้องที่3 ของกลุ่มผู้ชุมนุม
อืม ครับ อืม
ตรงเนี้ยมันหาทางออกร่วมกันยังไงเป็นไปได้ไหมที่บอกว่าอ้าวนี่คือข้อ1
อา
2 3
ครับ ผมว่าตรงนี้เนี่ยมันก็คือเออ
ปรับแก้ได้ไงแล้วก็ทำให้สังคมเห็นเลยว่า ข้อเรียกร้องที่1 ถ้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลาออก
ครับ ครับ
หมายถึงรัฐมนตรีคณะนี้คณะรัฐมนตรีทั้งหมดสภาพไป
ครับ อือฮึ
ใครจะขึ้นมาทำหน้าที่แทน
ครับอือฮึ
แล้วก็กระบวนการในการเลือกตั้งนายกคนใหม่การ
อืม
จัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่ขึ้นมา
ครับ
มันจะมีกระบวนการอย่างไร
อือฮึ ครับ ก็ว่ากันตามรัฐธรรมนูญนะฮะ
แน่นอน และผู้ชุมนุมกลุ่มผู้ชุมนุมได้หรือเปล่า
ครับ อืมครับก็เพื่อให้รัฐบาลชุดใหม่
กลุ่มผู้ชุมนุมได้ไหม
มารับผิดชอบในการแก้ไขรัฐธรรมนูญตามเจตนารมณ์ของผู้ชุมนุมนะฮะเพราะว่าผู้ชุมนุมดูเหมือนจะไม่ไว้วางใจรัฐบาลชุดนี้ครับอ่าฮะ
ครับ แต่อย่าลืมนะว่า ก็นั่นที่มาของรัฐบาลชุดใหม่มาจากไหนอ่ะ
ครับ อืมครับ
ก็มาจากปี60ใช่ไหม
อะฮะใช่
แล้วรับได้หรือ
อะฮะครับ
มันต้องมันคลี่ให้เห็นแบบนี้เลยนะ
อืมครับ
ต้องคลี่เห็นเลยข้อ2อ้าว
อืม ครับ
ยุบสภา
อะฮะ ครับ
ใช่ไหมเปิดสมัยประชุมสภาอ้าวเขาเปิดแล้ว
อืม อืม ครับ
ตามไปเจตจำนงที่ฝ่ายผู้เรียกร้องเขาเรียกร้องหรือเปล่าเขาเรียกให้เปิดสภาแก้รัฐธรรมนูญ
ครับ ครับ
แต่ในมติที่จะประชุมมันไม่มีเรื่องแก้รัฐธรรมนูญนี่ก็เห็นปมหนึ่งแล้วที่มันจะนำไปสู่การชุมนุมปิดสภาในวันที่เขาเปิดประชุมสภากัน
<laughs>
เอานี
ครับ
่
ครับเปิดจะไป
พูดแบบตรงไปตรงมานะคุณศักดิ์ชัย
ครับเออ
แล้วมันจะหาทางออกได้ไงอ่ะ
เออ อ๋อโอ้โฮมันจะยุ่งกันใหญ่มันจะไปสร้างปมใหม่ในการขัดแย้งใหม่ ครับ
คุณเปิดสภาคุณบอกว่าเปิดสภาตามข้อเรียกร้องมันเหมือนพูดความจริงไม่หมดไง
เออ ครับอืม
กลุ่มผู้เรียกร้องเขาบอกให้มีการเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญเพื่อแก้รัฐธรรมนูญ
ครับ
แต่ในยติ3ยติเนี่ยมันมีเรื่องแก้รัฐธรรมนูญไหมคุณศักดิ์ชัย
เออ
พี่ทวีและท่านผู้ชม
<laughs>
เพราะฉะนั้นไม่แปลกหรอกถ้ากลุ่มผู้ชุมนุมเขาไปปิดล้อมสภา
อะฮะ ครับอืม
ในวันที่26 27ไหม
ครับเออ
อ้าวมันแล้วมันออกกันยังไงอ่ะ
เออ อืม
ผมพูดแบบนี้อสุปันชี้ช่องอีกมันไม่ใช่มันมาจากสิ่งที่บรรดาผู้มีเกียรติทั้งหลายทำกัน
เออ ครับ เออ ครับ <chuckles>
ใช่ไหม ผมถ้าผมเป็นคุณชวนจะบอกว่ายุ่งไตหา
โอ้โฮ เออ อันนี้ก็ต้องรอพิสูจน์
ใช่ไหม เอาก่อนเอาย้อนหลังไปหน่อยคุณศักดิ์ชัย
ครับ
ก่อนหน้านี้เราเห็นภาพใช่ไหม
อือฮึ
แล้วคุณศักดิ์ชัยบอกสงสัย ไปรับอาญาสวรรค์จำได้ไหม
ครับอาๆๆๆครับ
ที่ประธานสภาไปกินข้าวบ้านผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง
ครับอืมอะฮะ
ใช่ไหม แล้วพอรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งก็มีข่าวว่าจะเรียกประชุมผู้นำพรรคการเมืองทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลเพื่อหาทางเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญ
ใช่ ครับอืม อาครับ
เนี่ย
เออ
แล้วมันก็มาถึงตรงนี้ถามว่าเอ้ย
ครับ อือฮึ
ผมขออนุญาตใช้คำนี้แล้วกันคุณพยายามแก้ปัญหาแบบสร้างปัญหา
อืม อืม ครับ <chuckles>
คือบอกว่าเอาก็ผมเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญตามข้อเรียกร้องของคุณแล้วไงเฮ้ยคุณแต่คุณดูข้อเรียกร้องให้จบดิเขาเรียกร้องให้การ
เออ เกี่ยวข้องกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญอ๋อครับ เออ
แล้วสามยติสามข้อนี้มันมีไหมแก้รัฐธรรมนูญอ่ะ
เออ อืมมีไหมครับพี่ทวี
ผมถึงบอกว่าไม่
<laughs> พี่ทวีเห็นบ้างไหมครับ
<chuckles>
<chuckles> โอ้โฮ
อืม
เห็นไหมพี่ทวีผมถึงบอกไม่แปลกหรอกถ้า
ดูท่าทางจะยุ่งนะฮะ
อืม
กลุ่มผู้ชุมนุมก็จะไปปิดสภาอีกอ่ะ
ครับอื
ใช่ไหม
ม
ผมเรียกว่าคราวนี้ เขารู้แล้ว
ครับ
เขาซึมซับบทเรียนแล้ว
เออ
กลัวเขาจะไปปิดทางน้ำด้วยดิคนนี้
ครับ
ตอนนี้ใช้คอหย่อนกันเอา
เออ ปีทั้ง
เอาผมไม่ได้ชี้ช่องนะ
อ่าฮะอ่าฮะ
แบบตรงไปตรงมานะ
ครับอืม
ใช่ไหมก็ทำกันแบบนี้ไง
อืม ครับอืม
มันทำให้กระบวนการรัฐสภามันไม่ได้รับความน่าเชื่อถือไง
ครับ
แล้วถามว่าปัญหามันอยู่ตรงไหนอะ
อืม อืม
นักการเมืองก็บอกว่าเอาฝ่ายที่เห็นต่างเนี่ยไม่เข้าใจกับกระบวนการไม่เข้าใจกติกา
ครับ
นะไอ้ฝ่ายก็บอกว่าเฮ้ยทำไมเราผมเองก็พูดบอกว่าทำไมบ้านเราพูดในสภาผู้ทรงเกียรติใช่ไหม
อืม ครับ
ทรงเกียรตินะผมสะกดไม่ผิดนะ
อืม อืมอืมอืมครับ
ทำไมเลือกมีแต่สสหน้าเดิมสสที่โดนปฏิวัติรัฐประหาร
ครับ อืม
แล้วเลือกแล้วพอร่างนู่นเลือกตั้งใหม่พวกนี้ก็กลับมาอีกเผลอๆไปจับมือหนุนคนที่ปฏิวัติรัฐประหารตัวเองเป็นนายกอีก
อืม ครับ
เนี่ยผมคิดว่าเรื่องแบบนี้สังคมไทยประชาชนคนไทยต้องถอด
อืม อันนี้ต้องกลับมามองตัวเองด้วยใช่ใช่
บทเรียนตัวเอง
ครับ
ครับ
อืมครับ